ทำยังไงให้ผมยาวได้เร็วค่ะ บางคนค่ะพลาดค่ะคิดสั้นไปหน่อยก็คือไปตัดผมสั้น แล้วก็รู้สึกย่ามใจรู้สึกแบบอ๋อยังไงฉันก็สวยปรากฏอ้าวไม่ได้สวยเลย มาดูวิธีในการเร่งให้ผมยาวกัน แต่ต้องบอกกันนะคะว่าการเร่งให้ผมยาวนั้นมีอยู่จริงไหมคำตอบคือมันไม่ได้มีอยู่จริงแบบเร่งให้ยาวๆแต่มันสามารถเร่งให้เกิดการเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ ปัจจัยแรกนะคะก็คือเรื่องของโภชนาการค่ะ คือต้องกินสารอาหารโปรตีนให้เพียงพอเช่นไข่ โดยเฉพาะไข่ขาว เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลาถั่ว เสริมธาตุเหล็กสังกะสี วิตามิน B และไบโอติน การดูแลหนังศีรษะและเส้นผมก็เช่นเดียวกันค่ะ หลีกเลี่ยงการดัดย้อมฟอกสีบ่อยๆ ไม่รัดดึงไม่ทำผมที่แน่นจนเกินไป การใช้น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันอาร์แกนบำรุงปลายผม ก็จะช่วยให้ผมแข็งแรงไม่แตกปลาย นอกจากนี้นะคะ การนวดหนังศีรษะหรือแปรงผมเบาๆค่ะ เช่นวันละ 5 นาที จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดที่หนังศีรษะส่งผลดีต่อการเติบโตของเส้นผม การพักผ่อนที่มีคุณภาพอย่างเช่นการนอนหลับอย่างเพียงพอลดความเครียดนั้น ก็จะช่วยทำให้ผมเนี่ยยาวได้เต็มที่ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราไปได้ยินโฆษณาค่ะ ยาเร่งผมแชมพูนู่นนี่นั่นนะคะ อาจจะมีส่วนช่วยหรือเปล่าอันนี้บอกตรงๆ คือตอบไม่ได้เพราะถ้าเขาใส่กลุ่มยาปลุกผมก็อาจจะทำให้เสมือนว่าอ๋อผมยาวดีขึ้นเร็วจังแต่จริงๆแล้วที่ถูกที่ควรค่ะ ควรจะทำตามที่วิธีที่หมอดาวกล่าวมา เพื่อให้ผมเนี่ยเติบโตเต็มที่ในแบบที่ควรจะเป็นค่ะ